สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเคียวดงโดนะครับ เคียวดงโด เมืองอินชอนครับ วันนี้พามา ส่อง เกาหลีเหนือนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งของ ทะเลนะครับ ทะเลน้อยครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น เกาหลีเหนือนะครับ นี่นะครับ เราอยู่บนสกายวอล์คครับ ตอนนี้ เขียวมากๆนะครับ เป็นสกายวอล์คนะครับ นู่นครับ ฝั่งโน้นคือ ประเทศเกาหลีเหนือนะครับ นี่คือเกาะใหญ่นะครับ เกาะคังวานะครับ ที่เราข้ามมา ที่เห็นนี่คือเกาะคังวานะครับ แพนมาทางซ้ายนะครับ ก็จะมี สระบัวครับ ตรงนี้นะครับ ตรงเป็น ฝั่งโน้นนะครับ จะเป็นเกาหลีเหนือนะครับ นู่น คนละฝั่งกับทะเลนะครับ อันนี้เป็นทะเลนะครับ ทะเลน้อยนะครับ ดูในแผนที่จะเป็นทะเลน้อยนะครับ ไม่ใช่แม่น้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะส่องเกาหลีเหนือให้ดูนะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ชายแดนเมืองอินชอนนะครับ ครั้งหน้าเราจะไปที่พาจูนะครับ ที่ จุดสังเกตการณ์ครับ ชื่ออะไร <laughs> จำไม่ได้ที่เมืองพาจูนะครับ ที่มีหัวรถจักรนะครับ แล้วเราก็จะไปที่ปันมุนจอมนะครับ ที่เป็นเขตปลอดทหาร ดี เอ็ม ซี นะครับ นี่ครับสวยมาก คนเยอะมากครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ลมแรงมากนะครับ ใครจะมาเที่ยวตรงนี้ก็มาได้นะครับ ตรงนี้ชื่ออะไร บนเกาะเคียว เคียวดงโดนะครับ ไม่ใหญ่นะครับเกาะนี้ นี่ครับ ประมาณ ประมาณ ความกว้างประมาณกิโลหนึ่ง สองกิโลนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับ เขียวๆนี่คือทุ่งนาครับ ดูนะครับข้างล่างให้ดูพื้นข้างล่างนะ นี่ครับเข้ามาแล้วก็ฝาก เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
นี่เลย กดจังเด็กตัวตัวนี้เลยติ
กดเออกดเลย นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสกายวอล์คครับนี่ อันนี้มันใกล้นะมันก็เลยไม่ค่อยสวยเราจะไปถ่ายไกลๆให้ดู ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟคาเฟ่ครับ
มันขึ้นนี่ยังไง
เออไม่เป็นไร
มันปะ
เออไปเลย
มันขึ้นตัวหนังสือไหม
มันกระพริบไฟแดงบ่ ไหนมันกระพริบไฟแดงเออ จะไม่เห็นเราอ่ะ เออนั่นแหละเออได้แล้วนะสตาร์ทเลยคอร์ดนะ
เอาเลยติ
เออ เดี๋ยวเราจะถ่ายใกล้ๆครับ นี่ครับคือสกายวอล์ก นี่ครับ ก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับเป็นพื้นกระจกนะครับ เราจะไปที่มุมคาเฟ่ครับ ตรงนี้คือ ทะเลเมืองอินชอนครับนี่ สวยมาก ฝั่งนู้นคือเกาะคังวาครับที่เราข้ามมาโอ้ นี่ครับ คังวาโดนะ แล้วก็มีทำไร่ทำนาปกติครับฝั่งนี้ หมู่บ้าน ครับเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ตอนนี้เราอยู่ที่ เมืองอินชอนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับ นี่ครับสกายวอล์คของเรา นี่ครับมุม อันนี้ก็จะเป็นมุมนี้นะครับ สวยครับ สูงนะครับนี่ ดูข้างล่างนะครับ นี่ครับก็ขี่โมโนเรลขึ้นมานะครับ รถไฟโมโนเรล ไหนล่ะ ไม่เห็น อ๋อนี่นะครับ ไกลๆ หรือจะเดินขึ้นมาก็ได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้คือสำนักงานครับ ก็จะมีคาเฟ่นะครับ มีร้านอาหารครับ ตรงนี้ชื่อ ฮาแกนะครับ วาแก วาแก โมโนเรล อะไรนี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะโพสชื่อให้นะครับ จำชื่อไม่ได้เลย จำชื่อไม่ได้นะครับ นี่ครับ สกายวอล์ก สวยนะครับ ฝั่งซ้ายมือคือเกาหลีเหนือนะครับ ฝั่งนู้น ครับ เข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน อันนี้ครับ อันนี้เป็นทุ่งนา นี่คือทะเลน้อยนะครับ สวยมากมาก เดี๋ยวเราจะไปเดินสกายวอล์กอีกรอบนึงนะครับ อ๋อ จำชื่อได้แล้วนะครับ นี่ครับ ชื่อมัน วาเกซังวอนครับ วาเกซังวอน วาเกจังวอนครับ วาเกจังวอน โมโนเรล นี่นะครับ ครับเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน คนเยอะมากนะครับ เราจะเดินสกายวอล์กให้ดูอีกรอบนะครับ ว่ามันเฉียวขนาดไหนนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นกระจกนะครับ ความหนาประมาณห้าสิบมิลลิเมตรครับ กระจกหนาครับ ตรงนี้เป็นตะข่ายไม่มีกระจก นี่นะครับคือเกาหลีเหนือนะครับ
황해남도. 그러면 여기를 기점으로 해가지고 이쪽은 황해북도고 여기는 황해남도.
สวัสดีครับ เราก็มาเที่ยวสกายวอล์กที่อินชอนนะครับ แล้วก็มาดูประเทศเกาหลีเหนือนะครับ นี้ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น
중간으로 가서 아, 싫어. 아, 싫어. 그만 갈래.
นี่นะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปแล้วนะครับ ก็จะสิ้นสุดการไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ